ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมันนี่กะมาพอกับเจ้ข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมันนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณพ่อถาวรเนาะค่ะ คุณพ่อถาวรนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าไฟไหม้กุฏิเนาะค่ะ ไฟไหม้กุฏิไหม้แล้วเพิ่นก็จมว่าพระเพิ่นสิมีหมองนอนบ่เนาะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ไปเอิ่นคนเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปเอิ่นคนมาเฮ็ดกุฏิให้พระอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เอิ่นมาสามสี่คนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของคุณพ่อท้าวรนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเข้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อถาวรพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณพ่อถาวรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อถาวรค่ะ
ค่ะมันนี่ก็ได้เดินทางลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณพ่อถาวรเนาะค่ะกะมาพ่อเพิ่นอยู่ข้างข้างทางนี่แหละค่ะ อยู่ข้างข้างทางอยู่ร้านค้านี่แหละค่ะกะเพิ่นสีฝันจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ให้คุณพ่อนี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะ คุณพ่อฝันอย่างไรหรอบนี่ค่ะ
ก็ยอมฝันว่า อันไฟไหม้กุฏครูบาเนาะ
ค่ะ
ไฟไหม้กุฏเพิ่นบาดนี้เพิ่นก็เลยพาแม่ออกแม่ตุนไปเฮ็ดใหม่
อืม
มาเทพื้นเทหยังให้เพิ่นอยู่คือว่าแล้ว
ค่ะ
ครับบ่รู้ว่าเลขจะเป็นตัวใดเท่าแล้วบ่รู้เลย
ไฟไหม้กุฏิพระ
เท่านั้น
ตอนไฟไหม้นั่นเห็นบ่คุณพ่อ
ไฟไหม้บ่
ตอนมันไหม้น่ะเห็นบ่
ก็พอลางๆนั่นติ
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าคุณพ่อนี่ได้ไปเข้าร่วม
อืม เขาร่วมเพิ่นอยู่
เฮ็ดกุฏิให้พระใหม่
เออเฮ็ดกุฏิให้พระ
ร่วมสร้างเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งไปเห็นไฟไหม้กุฏิพระ
ก็จักจั่งใดแล้วมันหนักว่า
แต่ว่าหันเห็นบอกคุณพ่อ
เออว่าเห็นโลดนะ
อ๋อ ปรากฏว่าเป็นไฟใหม่เนาะ
ไฟไหม้กุฏเออเออ ไฟไหม้กุฏเพิ่นว่าซั่นเอ้า
อืมเพิ่นว่า
เฮ็ดสิได้อันกราบทุกอันครูบาบ่ให้นอนเนาะบัดเพิ่นว่าหั้นแหล้ว
ค่ะ
ที่สิได้กราบเนาะเพราะย่านเพิ่นหนีจังซี่บ่
เอออาจารย์เพิ่นหนีพุ่น
เป็นวัดป่าคือวัดบ้าน
วัดวัดป่าวัดป่า
อืม
อยู่ในป่าเลยบ่
ค่ะ
อยู่ป่าอยู่ดงเลยติ
อืม
พระนี่ก็เป็นพระที่คุณพ่อรู้จักแม่นบ่คะในความฝัน
ก็รู้จักว่าจะเป็นลางๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพระ
บ่ฮู้บ่ฮู้จักเพิ่นอยู่หรือว่าฮู้จัก
บ่รู้ปานใดแล้ว
บ่ฮู้
อืม
ก็สิว่ารู้ก็คือรู้
เออ
ก็สิว่าบ่รู้มาแนมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็คือจั่งบ่คุ้นหน้าคุ้นตาจั่งซี้บ่คะ
คือ
พระอยู่หั้นมีจักองค์
เออ
มีจักรูป
มีองค์เดียว
มีลูกหนึ่ง
มีองค์เดียว
อืม
อ๋อ
แต่ว่าโอ้ฝันแปลกๆตัวนี่ว่ะ
กุดเพิ่นนั่นมีจักหลังค่ะ
ก็กุดเดียวทีละ
มีกุดเดียว
กุดเดียวอยู่ในป่าเลย
อืม อืม
อืม
บ่สิว่าเพิ่นบ่ให้นอนดอกคิดว่าอยู่ ก็เลย เลยไปเทพื้นเทหยังให้เพิ่นพากันออกไปต้น
โอ้
ไปเท
ก็จน
หลายคนบ่คุณพ่อที่ร่วมสร้างกุฏิใหม่ให้เพิ่น
ฮ้วย3-4คนดอก
อืม
สามสี่คน
อืม
ผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคนคะในความฝันน่ะ
ในความฝันบ่
ค่ะ
ผู้หญิงประมาณสองคนบ่
ผู้ชายก็สองจั่งซี้บ่
ผู้ชายสองสามคนนี่ล่ะ
อื
สร้างวัดนั่น
ม ค่ะ
เฮ็ดกุฏิให้เพิ่น
เฮ็ด
เทพื้นเทหยัง
แล้วบ่คุณพ่อ
แล้วแล้วจนเพิ่นขึ้นอยู่
โอ้ แล้วจนเพิ่นขึ้นอยู่
อืมจนขึ้นอยู่
อืม อืมก็จะว่าเอ๊ะแปลกอยู่นี่ว่ะฝันเมื่อคืน
ค่ะ คุณพ่อเคยฝันแบบนี้บ่ค่ะ
บ่บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อ
บ่บ่
อืม
นี่เป็นครั้งแรกเนาะคุณพ่อเนาะ
อืมครั้งแรกแล้วล่ะ
ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อถาวรนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ รอบนี้
บ่ได้ไปติดตามเพิ่นเนาะคลิปสองค่ะ
ค่ะ ก็พลาดคลิปของคุณพ่อถาวรไปเนาะแต่ว่ารอบนี้บ่พลาดแน่นอนค่ะ เพิ่นก็ขับรถมาขายไอติมผ่านทางมานี่แหละค่ะก็บังเอิญพ้อกันเนาะค่ะเนาะก็ได้ถามไถ่เรื่องความฝัน คุณพ่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นกุฏิพระไฟไหม้ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ได้สร้างให้ใหม่เนาะ สร้างได้ใหม่จนสร้างจนได้ขึ้นอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะวันนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณพ่อสิตีตัวใด
ก็แปดนี่เนาะแปดห้าสี่
อืม
คิดว่า
แปดห้าสี่เนาะ
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ตัวนี้ก็ห้าเจ็ดเก้าเนาะ
ห้าเจ็ดเก้าแปดห้าสี่
อืม
ห้าเจ็ดเก้าแปดห้าสี่
แปดห้า
สองคุ้มเนาะคุณพ่อเนาะ
แปดห้าสี่
อืม
ถ้าคุณพ่อมักแห้งนี่มักตัวใดคะจะได้สองคุ้มนี่
สองคนมักพอๆกัน
มักเทอๆกันเนาะค่ะเนาะครับบ่มีตัวเน้นค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อเพิ่นก็มักเทอๆกันเนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ฝันสั้นๆล่ะค่ะท่านผู้ชม
เออ บ่
มักทอกันนี่ก็คือว่าสื่อเบิดเนาะสื่อเบิดสื่อทอกันค่ะ
ซื้อ อืม
บ่นิ่นบ่นิ่นตัวใด
บ่ บ่
บ้านนี้ไฟไหม้ป่ามานี่ไหม้ไหม้ร่ามมาจนมาหอดกุฏิ
บ่แล้วหมายในกูเลย
ไม่ในกุดเลย
ฟังไหม้นี่กุดเลย
อืมบ่ได้ไฟไหม้ป่าเดะ
อ๋อ
บ่แม่นไฟไหม้ป่า
ไฟไหม้กุดเลย บ่
จักมันเกิดขึ้นได้จั่งใดเนาะ
บ้านนี้
จักเดะ
บ้านนี้พระอยู่บ่ในหันน่ะ
อืม
ก็มีเพิ่นองค์เดียวเพิ่นนี่นะแต่ว่าเพิ่นเอาไฟไหม้เพิ่นก็
เพิ่นบ่
เห็นแต่พระองค์เดียวอยู่หั้น
เพิ่นเพิ่นรู้บ่ว่าไฟไหม้กุฏเพิ่น
ก็รู้แหละเนาะ
เพิ่นก็รู้
กะกะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นแล่นออกบ่
เพิ่นก็ออก
หรือว่าจังใดก็บ่บ่เห็นบ่ตอนแล่นออกน่ะ
เพิ่น เพิ่นก็ออกไปเห็นอยู่เพิ่นก็ไฟไหม้กุฏเพิ่นก็
อื ม
บ่ให้อยู่แล้วบัดนี้เพิ่นว่าอยู่
โอ้เพิ่นก็
ค่ะ
พ่อมัน
จมไปเนาะ
อืมเพิ่นก็จม
เพิ่นก็ออกมาจากกุฏกับ
เออจากกุฏ
คุณพ่อท้าวรนี่ก็เห็นเพิ่นออกมาแม่นบ่ค่ะ
เห็นแล้วเนาะ
แต่ว่า
อืม
ไฟไหม้นี่บ่แม่นไหม้ป่าบ่แม่นหยัง
บ่
เกิดจากไหม้กุฏิ
เกิดจากไฟไหม้
อืม เ
เลย
กุฏเลย
กิดขึ้นเองเลยเนาะ
อืม
จากกุดเลยค่ะ
แต่ว่าโอ้บ่เคยฝันจักเทื่อเดะล่ะ
ค่ะก็
ฝันจักเทื่อ
ก็เป็นฝันดีเนาะคุณพ่อเพราะว่า
อืมเป็นฝันดีอยู่
เฮ็ดเฮ็ดกุฏิแล้วบาดนี้เฮาก็ได้สร้างให้เพิ่นเนาะ
เฮ็ดแล้ว ได้สร้างให้เพิ่นแล้ว
ได้มอบพร้อมแม่นบ่
อืม
เออ ก็เพิ่นได้อยู่พร้อม
ค่ะ ได้มอบ
อืม
ก็ดีปานนั้นตั่ว
ได้ทำพิธีมอบกุฏิให้เพิ่นเนาะ
เออ
พอได้กราบได้ไหว้บ้างสิบ่ในความฝัน
ก็ก็ ก็ว่าจั่งซั้นติ
ค่ะ
อืม ค่ะ
คือสิคือสิได้ไหว้เนาะคือสิได้กราบเนาะไฟ
คัน
จนได้จมว่าติ
ไหม้แล้วย้านเพิ่นหนีแม่นบ่คุณพ่อ
ค่ะ
เออก็ย้านเพิ่นหนี
เออ
แล้วคนเคยกราบพระแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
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 <coughs> คิดว่าเอ้ามันคือสิกราบพระเนาะบัดไฟไหม้กุฏิเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เคยไปอุปถากค้ำชูอยู่เลยว่า
อืม
ค่ะ
แม่น
เรื่องราวความฝันของคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่มีเท่านี้ติ
ค่ะบ่ ค่ะถ้าบ่มีก็ขอบทางแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เขาก็มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อถาวรเนาะค่ะ คุณพ่อถาวรเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันมาไฟไหม้กุฏิเนาะค่ะท่านผู้ชม ไฟไหม้กุฏิตัวเลขของเพิ่นกะห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าแปดห้าสี่ค่ะแปดห้าสี่หนึ่งมีหน้าสองห้าหกเจ็ดค่ะกะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ให้สุขๆมั่นๆให้ร่ำให้รวยให้ ปังๆเฮ่งๆเฮ่งๆเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ